สวัสดีครับ บี เค เค Channel วันนี้จะพามาแกะกล่องแล้วก็พรีวิว sport band ตัวใหม่จากค่าย Samsung นั่นก็คือ Samsung Gear Fit สอง นั่นเองนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าข้างในกล่องจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากแกะกล่องกันเลย เมื่อเปิดออกมานะครับก็จะเจอ Samsung Gear Fit อยู่นะครับ แล้วก็จะมีแผ่นโฟมป้องกันอีกทีนึงนะครับ ส่วนภายในกล่องครับก็จะมีคู่มือสีขาวสะอาดตาอยู่นะครับ แล้วก็จะมีแท่นชาร์จแบบไร้สายนะครับสำหรับ Samsung Gear Fit สอง ภายในกล่องก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ด้านข้างตัวเครื่องนะครับก็จะมีปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม Back นะครับ เมื่อทำการกดปุ่ม Home ค้างไว้ก็จะเป็นการเปิดเครื่องนั่นเองนะครับ โดยที่ Samsung Gear Fit สอง ก็จะมีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ip68 นะครับ ใครที่ออกกำลังกายแล้วกลัวจะเปียกน้ำเปียกเหงื่อก็มั่นใจได้ส่วนหนึ่งนะครับว่าเหงื่อและน้ำจะไม่เข้าไปในตัวเครื่องแน่นอนนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับก็จะเป็นแบบ Super AMOLED นะครับ มีความกว้างทั้งหมด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าให้สีสันที่สวยนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียว ในเรื่องของการออกแบบตัวเครื่องนะครับ ก็ทำออกมาได้ดีนะครับ มีน้ำหนักเบาเพียงแค่ ยี่สิบแปด กรัมเท่านั้นนะครับ โดยที่ตัวเครื่องเป็นพลาสติก ส่วนด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจอีกด้วยนะครับ ในเรื่องของสายก็เป็นสายยางที่ให้ความรู้สึกดีมากนะครับ เวลาใส่ไม่รู้สึกเจ็บนะครับ มีความนุ่มใช้ได้เลยทีเดียว และสายก็ยังสามารถเปลี่ยนสีหรือว่าเปลี่ยนขนาดได้อีกด้วยนะครับ โดยที่กดที่ปุ่มด้านหลังนะครับ แล้วก็ดึงออกมาเพียงเท่านี้ครับ ก็เปลี่ยนสายได้แล้วนะครับ ไม่ยากเลยครับ ด้วยความโค้งของตัวเรือนนะครับ เมื่อทำให้สวมใส่แล้วก็มีขนาดเข้ากับสรีระของข้อมือนะครับ สามารถปรับความสว่างได้อีกด้วยนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานในที่มืดหรือว่ากลางแจ้งก็ทำให้เห็นหน้าจอได้ชัดเจนขึ้นนะครับ และในเรื่องของการแสดงผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือเผาผลาญไขมันก็จะมีการแสดงผลแบบเรียลไทม์เลยทีเดียวนะครับ ทำให้เราเห็นกันเดี๋ยวนั้นเลยว่าการออกกำลังกายของเราไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับ อย่างที่บอกไว้ข้างต้นนะครับว่า Samsung Gear Fit สอง สามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ด้วยนะครับ โดยที่กดวัดได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เซ็นเซอร์เนี่ยมีการวัดการเต้นของหัวใจได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียวครับ โดยที่ Samsung Gear Fit สอง เนี่ยนะครับ มี จี พี เอส อยู่ในตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องพกโทรศัพท์เวลาออกกำลังกายอีกต่อไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยานวิ่งกลางแจ้งหรือว่าวิ่งบนลู่วิ่งนะครับ ก็ทำได้อย่างเบาตัวแล้วล่ะครับทีนี้ แท่นชาร์จของ Samsung Gear Fit สอง เนี่ยนะครับ เป็นแบบไร้สายนะครับ แล้วก็มีแม่เหล็กนะครับ เมื่อเรานำ Samsung Gear Fit สอง เข้ามาวางก็จะทำการดูดแล้วก็ชาร์จอัตโนมัตินะครับ แถมยังบอกเวลาอีกด้วยนะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถดูเวลาได้และที่สำคัญนะครับ แม่เหล็กก็มีความแน่นพอสมควรด้วยนะครับ เมื่อนำมือกดหน้าจอในส่วนของการดูเวลาค้างไว้นะครับ ก็จะเข้าสู่โหมดปรับแต่งหน้าปัดนาฬิกาได้ด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกรูปแบบของหน้าจอ หรือว่าจะเป็นสีหรือการแสดงผลต่างๆ ได้ด้วยตัวเองอีกด้วยนะครับ และ Samsung Gear Fit สอง นะครับก็รองรับบลูทูธ สี่จุดสอง นะครับทำให้สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ และ Samsung Gear Fit สอง เนี่ยก็ยังมี Memory ภายในนะครับทำให้สามารถเก็บเพลงได้มากกว่า ห้าร้อย เพลงอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสายรัดข้อมือดีๆ และชอบการออกกำลังกายนะครับ ยังไงก็แนะนำให้ไปเล่นเครื่องจริงได้ก่อนนะครับ ที่ BKK Shop ทุกสาขาเลยนะครับสำหรับการพรีวิวก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ